ครับอัปเดตงานครับตอนนี้ก็เริ่มขึงแล้ว ขึงไว้เหลือไว้ด้านหนึ่งเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะครับ ตอนนี้ข้างในโคตรร้อนเลยครับ เวลาประมาณเที่ยง ก็เหลือตอนนี้กำลังไล่เดินระบบแล้วนะครับ เดินระบบแล้วก็กำลังขึงเดี๋ยวจะมีสแลนอีกชั้นหนึ่ง ข้างในนี่ร้อนมากถ้ามีเครื่องวัดนี่น่าจะ40 กว่า40 กว่า 50แล้วมั้งเนี่ยถ้าวันไหนระบบ Evap พังก็มานั่งเป็นซาวน่าได้นะครับตรงนี้ อันนี้เราใช้ซิลิโคนแบบที่ไม่มีสารตกค้างเลยนะครับ ปลอดภัยต่อผู้เลี้ยงอ๋อไม่ใช่ล้อเล่น ไม่เกี่ยวเลย อันนี้แผงก็ตากแห้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเดี๋ยวจะเรามาตัดแผ่นหนึ่ง ความกว้างอันนี้ขนาด60 เซน เป็นแผงที่เขาเคลือบสารกันตะไคร่ไว้มาแล้วนะครับสีดำ ก็จะยืดอายุไว้ใช้งานได้นานขึ้น อันนี้ก็บรรยากาศนะครับดูดาดฟ้า อากาศครึ้มหน่อยนะครับ แต่ข้างในโรงนี่ร้อนมาก มันก็จะเป็นโรงเรือน Evap นะครับมันก็จะคลุมพลาสติกทั้งหลังเลย เราก็จะต้องให้อากาศเนี่ยมันเข้า แต่ช่องหน้านี้อย่างเดียวแล้วก็ไปออกที่พัดลมอย่างเดียวเท่านั้นเพราะงั้นรูอะไรที่จะต้องมีนี่เราต้องเก็บให้ซีลให้แบบมากที่สุดนะครับทุกรูเลย เนี่ยพวกรางสปริงอะไรก็ต้องเบิ้ลกันเยอะหน่อยครับ รายละเอียดอันนี้ก็จะคลุมพลาสติกทั้งหลังแล้วก็สแลนทับอีกทีหนึ่ง เป็นสแลน 80% สีดำอยู่ข้างล่างครับยังไม่ได้เอามาก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นแผ่นเฟลที่เราขึงไว้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนพรมสักหลาด เราใช้หนา 5 มิลเนาะ ก็พอได้อยู่อันนี้ ก็ช่วยลดความร้อนฝั่งทิศตะวันตกได้ครับแล้วก็เก็บความชื้นไว้ด้วยข้างบนนี่เราใส่ค้างแขวนเอาไว้ฮะเดี๋ยวไว้เดินงานระบบ พวกไฟพวกพ่นหมอก ไอตัว ผนังเฟลนี่เราจะไม่ปกติเฟลนี่เราไม่สามารถจะเอาน็อตอะไรยิงเข้าไปได้นะครับเพราะว่า มันจะกินใยมันจะเหมือนว่า พอขันปุ๊บมันก็จะกินใยผ้ามันก็จะพันกันมั่วไปหมดเลยครับทีนี้เพราะงั้นเราต้องขึ้นโครงเหล็ก ขึ้นมาก่อน แล้วก็ถึงจะเอาแผ่นพลาสวูดมายิง เพื่อสร้างเป็นผนังสำหรับที่เราจะเอาแม็กมายิงอันนี้นะครับ มาดูงานระบบในโรงครับตอนนี้ก็เพิ่มไฟปลูกนะครับ6 ดวง เป็น UFO 200 วัตต์นะครับแบบนี้ ปิ๊งปิ๊ง พัดลมนี่เราจัดเป็น5 ตัวเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วตัวกลางให้ทำพร้อมปั๊มตัวซ้ายตัวขวาให้ทำพร้อม ตัวอุณหภูมินะครับ ส่วน2ตัวบนก็รันสลับกัน มาดูงานขึง พลาสติกด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่รางสปริงแล้วก็กรีดให้เป็นช่องนะครับ สำหรับช่องของพัดลม ตรงนี้ด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็เริ่มคุมแล้ว เดี๋ยวคุมสแลนทับอีกทีหนึ่งมันก็จะ ล่มเลยนะครับ ตรงนี้ล่มลื่น ส่วนช่องนี้ก็เว้นไว้เป็นประตู ตรงนี้ก็เว้นไว้นะครับ เป็นช่องแสง ประตูตอนนี้ยังเข้าออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อน โดนขังแล้ว คนข้างในโดนขังแล้วครับตอนนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ คลิปพาทัวร์หน้างานเดี๋ยว เรามาติดตามกันต่อคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็สั้นๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้มาดูว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปที่ไหนนะครับ แล้วก็งานนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงก็ ครับฝากด้วยครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ